เรื่องต่อไปของเราในวันนี้ฮะเรื่องงบกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มท่องเที่ยวเป็นยังไงไปต่อไหวหรือเปล่าอย่างที่เกริ่นไปต้นรายการฮะเชิญน้องอาร์ตมาเล่าให้ฟังเรื่องงบกลุ่มท่องเที่ยวนะฮะ น้องอาร์ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาร์ต เคยมา ตอนเช้าบ้างยัง
มานานมาก
นานมากแล้วใช่ไหม
มากแล้ว
วันนี้ก็เลยเอาอาร์ตกลับมาอีกรอบหนึ่งครับงบ กลุ่มท่องเที่ยวเพิ่งออกไปถามอาร์ตเลยแล้วกันว่างบไตรมาสหนึ่งเป็นไงบ้างฮะ
ครับก็งบกลุ่มท่องเที่ยวออกไปก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีนะครับเทียบกับถ้าดู bottom line โต 152% year on year เทียบกับเซ็ตที่อาจจะลดลงประมาณสัก
อืม
1% ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่
อืม
ดีมากแล้วเทียบกับ sector อื่นๆก็เป็นการเติบโตที่สูงที่สุดด้วยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มโรงแรม
อืม
ถ้าเรา exclude หรือว่าเอาตัวอย่างตัว FX ออกนะครับแล้วดูแค่ core profit โตมากกว่านั้นอีกโตถึง 194% ซึ่งถ้าเรา break down นะครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรฝั่งของรายได้เนี่ยโตถึง 30% ก็
อืม
สามารถช่วยให้ตัวของ core profit เนี่ยมีการเติบโตอย่างมีนัยยะ ครับ ส่วนเรื่องของถ้าเรามอง in detail นิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นในตัวระหว่าง sector ท่องเที่ยวก็จะประกอบด้วย 2-3 อย่างหลักๆนะครับมีฝั่งโรงแรมฝั่งสายการบินแล้วก็ AOT อาจจะมีสปามาเกี่ยวข้องอีกเล็กน้อยนะครับซึ่งถ้าดูการเติบโตของรายได้ตัวที่เติบโตเยอะสุดก็จะเป็นฝั่ง Airlines โตจากสูงถึง 54% Hotel ประมาณ 15% ก็ Hotel โตมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วก็เป็นฐานที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับฝั่งของ Airline แล้วก็จะเป็นตัว driver ในไตรมาสนี้
อืม ครับก็ถือว่างบเนี่ยออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ผมว่าหุ้นเนี่ยถ้าตราบใดงบดีนะหุ้นมันอาจจะผันผวนช่วงสั้นนะแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันคงจะไปต่อได้เพราะว่าราคาหุ้นมันก็ตามกับกำไรเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นถ้าคาดกำไรถูกแล้วกำไรยังดีนะก็น่าจะยังไปต่อได้นะครับทีนี้ พอยที่น่าสนใจหนึ่งงบที่ออกมาเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมันเป็นประเด็นที่
ครับมี
น่าสนใจไหมฮะ
ครับมีประเด็นที่น่าสนใจ2ตัวนะครับที่เราคิดว่า มีตัวหนึ่งที่งบออกมาค่อนข้างดีตัวหนึ่งเป็น BA นะครับที่เรา
อือฮึ
ที่ beat ไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น AAV ที่อาจจะ miss ไปนิดนึงนะครับแต่
อืม
BA ที่ beat ก็ทำให้หุ้นขึ้นค่อนข้างเยอะในช่วงไตรมาสที่ผ่านในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำตั้งแต่งบออกนะครับก็เป็น2หุ้นที่อยากไฮไลท์นะครับส่วนประเด็นของ
อ่าฮะ
ราย sector เราอาจจะขอเริ่มที่ฝั่งของโรงแรมก่อนนะครับฝั่งโรงแรม ปัจจุบันเราเห็นฝั่ง ตัวเลขของ RevPAR มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
เผื่อคนไม่ค่อยคุ้นเล็บพาแปลว่าอะไร
อ๋อครับ RevPAR คือ Revenue per Available Room นะครับคือเราจะเอา2อย่างมาคูณกันก็คือรายได้ต่อห้องหรือ
อ่าฮะ
ADR
อืม
คูณด้วย Occupancy Rate ก็จะได้ตัว RevPAR ซึ่งถ้า RevPAR สูงขึ้นมาจาก2อย่างทั้ง จากตัวของ room rate ที่สูงขึ้นด้วย แล้วก็ตัวของ occupancy rate ที่สูงขึ้นด้วย
อ๋อ
ประเด็นในไตรมาสนี้นะครับ ก็คือถ้ามอง year on year growth เรามองว่าเอ้ยคนจีนกลับมาประเทศไทยจำนวนของเขามาเยอะ
อือฮึ
แต่ spending ของเขาอาจจะไม่เยอะ
อือฮึ
ช่วงตอนแรกของปีเรามองว่า occupancy rate จะ fill in ได้ถึงระดับดีมากๆ แต่กลายเป็นว่า fill ได้ทั้ง occupancy แล้วก็ทั้ง room rate room rate ในไตรมาสนี้โตถึง
อืม
12% ส่วน occupancy โตมาสัก 5% year on year
อือฮึ
ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ยังเห็นกลุ่มโรงแรมยังมีการเติบโตอยู่
อะฮะก็คือโรงแรมเนี่ยสามารถนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยต้อง สามารถ fill ห้องได้มากขึ้นแล้วก็รวมถึงสามารถชาร์จราคาได้สูงขึ้นด้วยอีก
ถูกครับ ถูกครับ แล้วก็ตัวถ้าเรามองเป็นภาพขวามือนะครับ ก็จะเป็นตัวฝั่งของ RevPAR รายโรงแรม ถ้าเราดูกราฟสีตามโมเมนตัมตัวไหนที่ดูเด่นๆ จะมี 2 สีนะครับ สีน้ำเงินกับสีเหลือง สีน้ำเงินตัวที่เป็นเทรนด์ที่ยังเติบโตอย่างสูงอย่างต่อเนื่องก็คือ Mint
อือฮึ
สีเหลืองก็คือ AWC นะครับ ซึ่ง Mint ขอเริ่มที่ ปัจจัยว่าเรามองว่า Mint จริงๆ น่าจะมีโอกาสที่ชะลอตัวลง
อือฮึ
เนื่องจากว่ายุโรปที่เป็น portfolio ใหญ่ของเขาถึง 80% มีการเปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดปี 2022 แล้ว แต่ปัจจุบัน Mint ก็คือการทำ renovation โรงแรมของเขา
อืม
สามารถเพิ่ม ADR อย่างต่อเนื่องได้ นอกเหนือจาก renovation เขามีการปรับแบรนด์จาก NH เป็นอนันตรา สามารถ reposition asset ตัวของเขาได้ ก็เห็น RevPAR ของเขาขึ้นใน
อืม
portfolio ของเขา ส่วน AWC ที่เห็นเป็นสีเหลือง
อืม
แล้วก็มีการขึ้นอย่างมีนัยยะในช่วงไตรมาสที่ 1 เป็น recovery หรือว่าเป็น ramping up ของ asset ของเขาที่อยู่ในเชียงใหม่เป็นหลัก
อืม
ก็เป็น segment ที่เขาเปิดโรงแรมใหม่ๆในช่วงไตรมาส 3 ก็เห็นผลประกอบการค่อนข้างดี ก็จะเป็น 2 หุ้นที่ค่อนข้างเด่นในช่วงไตรมาสนี้
RevPAR ที่มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเพราะ occupancy หรือขึ้นเพราะราคามากกว่ากัน
ฝั่งถ้ามันแล้วแต่โรงแรมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น
อะฮะ
mix อย่างเช่นของ Mint ก็เป็นขึ้นฝั่งของตัว
ตัว occupancy
ไม่ตัว room rate เป็นหลัก
อ๋อ
ADR เป็นหลัก ส่วนฝั่งของตัว สีเหลืองนะครับ AWC ก็อาจจะขึ้นฝั่งของ occupancy เป็นหลัก
อืมซึ่งจริงๆ point นี้ผมว่าดีนะฮะนึกสภาพว่าจริงๆจำนวนคนที่เข้ามาเที่ยวในไทยมันขึ้นอยู่ทุกปีแหละเราก็เห็นตัวเลขที่แบบว่าปีที่แล้วแบบ20กว่าล้านปีนี้ก็น่าจะขึ้นมาเป็น30กว่าล้านเนี่ยฮะแต่ว่า จำนวนขึ้นที่ขึ้นเนี่ยสามารถชาร์จราคาขึ้นได้ด้วยเนี่ยผมว่าอันนี้เป็น point ที่ดีนึกสภาพว่าธุรกิจในไทยนะฮะมันมีไม่กี่ธุรกิจนะฮะที่มันสามารถขึ้นราคาได้ขนาดเนี้ย
ต้องครับ
น่าจะเป็นแค่ไม่กี่ธุรกิจแบงก์ขึ้นดอกเบี้ยยังขึ้นยากเลยฮะแบบน้ำมันอย่าง OR เงี้ยขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันก็ขึ้นยากเพราะว่ามันมี regulator มีนู่นนี่นั่นแต่โรงแรมเนี่ยขึ้นได้ค่อนข้างดี
ก่อนที่จะไปสไลด์ต่อไปผมอาจจะยกตัว top pick ในกลุ่ม คร่าวๆนะครับว่าถ้าดูตรง
อืม
occupancy rate ปัจจุบันเราอยู่ 95% เทียบกับ pre-covid level แล้ว แปลว่าการเติบโต occupancy มีแค่แก่ประมาณ 5% เพื่อที่จะ fill in โรงแรม
อือฮึ
การเติบโตสมมุติถ้ามองอีกปี 2 ปีข้างหน้า ถ้าจะมองเติบโตต้องเติบโตเรื่องราคา
อืม
คนมันจะมาเที่ยวมากกว่านี้ก็คือโรงแรมเต็ม ถ้าจะแก้ปัญหาก็คือต้องเปิดโรงแรมใหม่ คนที่มีโรงแรมใหม่ตอนนี้เยอะที่สุดก็คือ AWC ครับอาจจะเป็นหนึ่งใน
อืม
top pick เดี๋ยวเรามาเล่าตอนจบ
อะฮะ
ครับ อีก sector หนึ่งนะครับคือกลุ่มของ Airline Airline ถ้าเรามองตัวกราฟฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นเรื่องของ revenue ที่เทียบกับปี 2019 ตัวที่เด่นมากๆเป็น
อืม
AAV หรือ Air Asia ในประเทศไทย Air Asia ปัจจุบันรายได้อยู่สูงกว่า pre-COVID ถึง 26% โดดเด่นมากๆจากตัวราคาตั๋วเครื่องบินที่สูงถึง
อืม
ระดับ30เกิน 30% นะครับในช่วงไตรมาส 1 ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะถ้าใครบินในช่วงนี้พี่ฟุกบินช่วงนี้แบบมันก็ค่อนข้างแพงใช่ไหมครับ
ราคาตั๋วนี่คือแบบว่า เมื่อก่อนไม่เคยจ่ายราคาเนี้ย
ครับใช่ก็เป็นโอกาสของสายการบินนะครับที่ปรับสูงแต่ก็น้ำมันก็แพงด้วยก็ pass on ไปที่ตัว top line แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็เป็นจุดที่มองว่า Airline มีการ catch up กับตัวฝั่งของโรงแรมได้ดีมากๆตอนนี้ก็เห็นในแง่ของ revenue เนี่ยเทียบเท่ากันแล้ว
อืม
ครับถ้าเทียบ2ตัวนะครับ AAV กับ BA under coverage ตัวที่โดดเด่นในไตรมาส 1 ก็เป็น BA สิ่งที่เซอร์ไพรส์เราสุดคือจำนวน passenger นะครับที่มีการกระโดดอย่างมีนัยยะในช่วงไตรมาสที่ 1 ก็เป็นเห็นจากล่าสุดอยู่ที่ 78% ของ pre-COVID level ก็เป็นตัวที่ทำให้งบปีออกมาได้บางท่านอาจจะถามว่าเฮ้ย 78% มันน้อยไปหรือเปล่าจริงๆทำไมไม่กลับไป100เครื่องบินในปัจจุบันนะครับอยู่ในเรื่องของ rationalization แปลว่าเขากำลังตัดเครื่องบินออกที่เก่าแล้วหรือไม่จำเป็นแล้วพยายาม lean ให้มากที่สุดให้ได้อย่าง AAV ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ56เครื่องจาก63เมื่อก่อน
อืม
BA มี24จาก40นะครับก็ถือว่าเป็น position ที่เขาคิดว่าเหมาะและกับ demand ในปัจจุบัน
อืม
ประมาณนั้นครับก็เป็นอีก2ตัวที่น่าสนใจแต่ตัวที่เด่นกว่าก็เป็น BA
ฮะ
ครับ ก็เลยมาตัวสไลด์สุดท้ายนะครับ
อ่ะ
ครับ
คำถามเศรษฐีหุ้น top pick ที่เราหุ้นที่เราชอบใน sector เนี้ยเป็นหุ้นอะไรฮะเรียงตามลำดับเลยก็ได้
ครับก็ มีทั้งหมด8ตัวที่เรา cover นะครับก็ชอบมากสุดจะเป็น
อ่าฮะ
เอราวัณ AWC AOT นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นMINT นะครับแล้วก็ตัวที่จะชอบน้อยลงนะครับเป็น second half ก็จะเป็น AAV SPA Centel แล้วก็ BA
ฮะ
อาจจะขอเล่าเป็นภาพที่เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือจะสำหรับ3ตัวแรกที่อยู่ข้างบนมี2ธีมหลักๆผมตั้งว่าเป็นธีม
อ่าฮะ อ่าฮะ
unlocking คือ unlocking ในที่นี้แปลว่าอะไรคือ2ตัวที่เราพูดถึงคือ
อืม
เอราวัณกับ AOT
อืม
เอราวัณมีประเด็นที่ผมว่านักลงทุนหลายคนกังวลคือเรื่องของ Grand Hyatt เอราวัณ
อืม
เป็นโรงแรมใหญ่ของเขามีประมาณ
ตรงพระพรหม
contribute ถูกต้องครับ
กรุงเทพใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ครับที่เห็นมีคน นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
อืม
ตรงนั้น contribute ประมาณ 25% ของรายได้ค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งประเด็นที่กังวลนักลงทุนคือเรื่องว่าจะต่อสัญญา เท่าไหร่สำเร็จหรือเปล่านะครับซึ่งจากที่เราไปฟังประชุมนักวิเคราะห์มาช่วงประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วก็เหมือนจะมีแนวโน้มค่อนข้างสูง เพราะทาง management เขาก็ไกด์ว่าจะทำการ renovate ห้อง แล้วก็จะทำการเรื่องของ renovate ตัว hall ของเขาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น outlook ว่าน่าจะมีโอกาสต่อสัญญาค่อนข้างสูงนะครับก็ทำให้ความกังวลเรื่องรายได้ที่จะสูญหายไปเนี่ยก็น้อยลงก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งส่วนเรื่องหลักของราคาที่ต่อแล้วผมเข้าใจว่าที่ราคาที่ต่อน่าจะสมเหตุสมผลไม่ได้แย่มากเกินไป
อ่าฮะ อืม อืม
ประมาณนั้นส่วนอีกตัวหนึ่งเรื่องของ unlocking คือ AOT ครับถ้าใครติดตาม AOT ก็จะรู้จาก King Power ดีเพราะ King Power ก็
อืม
operate ในตัวของสุวรรณภูมิดอนเมืองก็มีประเด็นที่ AOT ก็ให้ความช่วยเหลือกับทาง King Power บ้างบางส่วนโดยเฉพาะในช่วงโควิดอาจจะมีนิดหน่อยในช่วง 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมาแต่ล่าสุดเขาก็ไม่มีการช่วยเหลืออะไรแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี ช่วยให้ AOT น่าจะได้เงินจากทาง King Power แบบเต็มๆแล้วก็ตรงเวลานะครับก็เป็น unlock อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ครับธีมตัวที่2นะครับคือเรื่องของ core performance core performance ตัวไหนที่อย่างที่ผมบอกว่ามีการเติบโตมี growth อนาคตที่ดูดีโรงแรมที่เยอะก็จะเป็น AWC อย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นนะครับก็จะเป็น3 top pick ของเราที่เราชอบในกลุ่มท่องเที่ยวถ้าให้อีกตัวหนึ่งจริงๆเป็นตัวที่แถมนิดนึงก็เป็น BA BA ราคาหุ้นขึ้นมาเกือบ 20% ในช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆเป็น top pick ของเราด้วยซ้ำตอนช่วงงบออกนะครับแต่กลายเป็นว่าdemand
อืม
ของ BA ค่อนข้างเยอะนะครับจากหลายๆข่าวที่โพสต์ลงมา forward อย่างที่ผมบอกก็คือ BA ตั๋วแพงจำนวนเครื่องลดลงมา profitability ก็จะเท่ากับก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าด้วยราคาหุ้นที่ match กับ target price เราก็คิดว่าน่าจะไปเลือกตัวอื่นดีกว่าที่มี upside ค่อนข้างสูงอย่าง เอราวัณ AWC กับ AOT
อืม ครับ ตัว Mint AAV ยังโอเคอยู่ไหม
มิ้นผมว่าปีนี้ยังเล่นได้อยู่
อ่าฮะ
ปีนี้คือเขายังทำ renovation หรือ ตัวของ repositioning asset
อ่าฮะ
ในครึ่งปีหลังก็สามารถ drive ตัวของ room rate และ RevPAR ได้
อืม
ส่วนของ AAV ผมชอบ AAV กราฟเมื่อกี้ดีมากที่เห็น room ค่าตั๋วเครื่องบินสูงตัวของ load factor สูงแต่ประเด็นของ AAV ติดอยู่ที่เรื่องของ unit margin unit margin คืออัตรากำไรของทางสายการบินที่เขาเอาฝั่งของรายได้ลบฝั่งของ cost ตรงนี้อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่เพราะค่าน้ำมันค่อนข้างแพง
อืม
สิ่งที่ AAV อาจจะทำได้ดีขึ้นก็ต้องไปหวังให้เขาทำ ไปทำ route ที่อยู่ต่างประเทศมากขึ้น
อืม
ล่าสุดที่เขาประกาศก็ทำพวก Fifth Freedom Fifth Freedom คือการบินไป ประเทศที่3อย่างเช่นบินจากกรุงเทพไปไต้หวันไต้หวันต่อไปญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น อีกการสร้างยิวที่สูงขึ้นได้สำหรับโอกาสสำหรับตัวของสายการบินก็เป็น
อืม
ตัวที่อาจจะน่าสนใจแต่ผมว่าตัวของ Unit Margin ต้องสูงขึ้นก่อนที่จะ มองว่า AAV น่าสนใจกว่านี้
ฮะสุดท้ายพูด CENTEL หน่อยไม่ได้พูดถึงเลย
CENTEL ครับ CENTEL จริงๆคนก็เข้าใจว่า CENTEL มีโรงแรมแต่จริงๆส่วนที่เป็นรายได้เยอะของเขาคือฝั่งของ food
อืม
สูงถึง 55% CENTEL ผมมองว่าในช่วง 2-3 ไตรมาสข้างหน้าจะมีกำไรที่ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับก็คือฝั่งของ CENTEL มีรายได้ฝั่งของโรงแรมมาจาก โรงแรมใหญ่ๆอย่างเช่น Grand Mirage นะครับที่พัทยาก็เป็นอีกโรงที่มีรายได้ประมาณสัก 10% ของรายได้โรงแรมก็ปัจจุบันอยู่ใน renovation ของโรงแรมอยู่แต่ว่าทาง management เขาตัดสินใจว่าจะปิดโรงแรมมากกว่านั้นในช่วง low season สูงถึง 70% นะครับก็เหลือแค่ 30% ของห้องที่เปิดใช้งานก็กลายเป็นว่ารายได้ก็จะหายไปในช่วงไตรมาสที่2ไตรมาส3กับ4ผมกังวลเรื่องของ pre-opening cost นะครับของโรงแรมใหม่ๆที่เขาจะสร้างที่ตัวของ มัลดีฟส์นะครับก็จะเป็น
อืม
2โรงที่เปิดในช่วงไตรมาสที่4แล้วก็ไตรมาสที่1ของปีหน้าก็จะเป็น cost ที่ก็จะเป็นการเปิดที่อาจจะเห็นตัว bottom line ไม่ได้กลับมาฟื้นฟูไม่ได้ growth เต็มที่นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เรากังวลนิดนึงแล้วปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่าฝั่งของ food ก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ food เห็น same store sales growth อยู่ในระแวกของ low single digit นะครับทั้งขาบวกแล้วก็ขาลบ สิ่งที่ทำให้ food โตจริงๆก็ต้องเป็นการ acquire แบรนด์ใหม่ๆแล้วก็ขยายสาขานะครับปัจจุบันก็ CENTEL สิ่งที่เขาทำคือพยายามเอาสาขาที่เขามีอยู่หาว่าอันไหนมันขาดทุนแล้วก็พยายามเอาออกไปนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาพยายามทำซึ่งก็เหมือนทำได้มาหลาย 2-3 ไตรมาสแล้วนะครับแต่ก็ต้องมีอีกนิดนึงที่จะต้องเคลียร์ออกไปนะครับก็เป็นตัวที่เราอาจจะชอบรองน้อยสุดในกลุ่มท่องเที่ยว
ฮะ มีคำถามมาพอดีเลยว่ามี CENTEL อยู่ที่43บาทควรซื้อเพิ่มไหมเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากอาร์พูดก็
โมเมนตัมผมว่าทั้ง earnings น่าจะมี disappointment นะครับในช่วงไตรมาส2 3 4นะครับจากอาจจะเห็น year on year growth ที่ค่อนข้างต่ำหรือมันก็ถึงขั้นติดลบนะครับ
ฮะเพราะฉะนั้นผมว่าอาจเลเวลนี้อาจจะไม่ใช่เลเวลขายแต่ว่าผมก็คงไม่แนะนำให้ซื้อเพิ่มถ้าจะซื้อเพิ่มผมว่าไปซื้อตัวอื่นดีกว่านะฮะอย่างเอราวัณหรือ AWC เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวกำไรตัวนู้นแล้วก็อาจจะมาถัวกับตัว CENTEL แทนนะฮะ ก็น่าจะประมาณนั้นครบถ้วนวันนี้ก็ขอบคุณอาร์ตมากนะครับที่มาเล่าแชร์ให้ฟังวันนี้เดี๋ยวงบไตรมาสหน้าออกเดี๋ยวเชิญอาร์ตมาเล่าให้ฟังใหม่
ได้ครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ